พี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังชี้
แล้วพี่จะปิดประตูทำไม
พี่ไม่ได้ปิด ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่พี่ ปิดประตูทำไมอะต้า ปิดประตูทำไม
ก็จะปิดแค่ที่
เกิดอะไรขึ้น
อะไร ต้องถามต้าเลยจังหวะเนี้ย
อืมใช่ ขอโทษที
พี่จะพาไปคุยกับคนที่ปิดประตูนะ
พี่ขอโทษ พี่ขอโทษ
เลือดหนูจะเต็มแล้วค่ะ
เฮ้ยใครก็ได้ถือระเบิดไปเล่นหน่อยถือระเบิดไปเล่นหน่อยไปเล่นสัก
ขอชดใช้ความผิด
มีระเบิดเหรอ
สองสามลูกเล่นคนละลูกไป
ได้
เอาไปเล่นคนละ
ขอสามลูกเลย
คนที่จับระเบิดไป
เล่นระเบิด
อะไรก็หยิบมาแล้วถือไปเถอะ เอาไปให้หมดนั่นแหละตา
เฮ้ย
ชิบหาย แล้วเสียงตาขอความช่วยเหลือเมื่อกี้มาจากไหน
ตรงนี้เลย แต่รอดเลย
กบอีกตัวนึงกบอีกตัวนึง
ตรงนี้แหละแต่รอดแล้วแล้วก็ว้าย ตา ตาเว้ย ในนี้แหละ แต่รอดแล้วอ๋อนั่นไงนั่นพี่เห็นต้าแล้วแต่ว่ามันอยู่ในจุดที่พี่ไม่รู้จะหยิบออกมายังไงเห็นไฟแดงๆนี่ปะอยู่ตรงขอบท่อนั่นน่ะ
กระโดดไปดิ
ก็ขากลับอ่ะ
ก็กระโดดลงมา
อ๋ออยู่ไหนกันเนี่ย
ไหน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 
ทิ้งลงมาข้างล่างเลยก็ได้
เฮ้ยชี้เดินไปยังไงอะ ไปเลยไปเลย
กระโดดลงมา
โดดลงมาตรงท่อนี่เนี่ย แล้วหนูขึ้นยังไง
อ้าว นั่นแหละประเด็นนะ
ถึงไหมวะว้า
ได้ยินเสียงไว้
ถึงไหมวะไว้ว่าใช่ ว่าใช่
ไว้เราเงียบไปหนูก็ว่าใช่เหมือนกัน
ทำอะไรกูไม่ได้เลยสิทำอะไรกูไม่ได้เลยสิ อยู่ตรงนี้มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอ
ได้ข่าวว่าไปเยาะเย้ยเขาอยู่นี่แล้วทำไมกลายเป็นเราที่หล่นลงไปล่ะ
ผมลืมว่าเขาดูดได้
อยู่ที่ว่า มันจะยิงโดนให้ไหมเนี่ยนะ
ไปไหนแล้วอาตา
มาแล้ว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 พี่ปอน
ว้าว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  ว้าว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 กะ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  ว้าวว้าวว้าวฮะ
โอ้โห
เสียหายเยอะมาก
นี่เป็นไง
เฮียไปล้อมันเป็นไง
เฮ้ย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 อย่ายิงปังอย่ายิงปัง
มันเกิดขึ้นได้ยังไง หล่นไปซะแล้ว ไอ้ตายเถอะโรบิน ยุ่งจังเลย ธุรกิจชาวบ้านเขาเนี่ยยุ่งจังเลย ร้องโหยหวนซะจริงขายเลยแล้วกัน หาไปกลับบ้านกลับบ้านทุกคน กบ2ตัว โอ้โหกบเข้ามา ไปละ บอกฉันทีว่าพวกนายยังอยู่นะ ช่วยส่งเสียงหน่อยโทษทีนะพวกนาย แต่ว่ารถอะ มันต้องออกแล้วล่ะ อุ้ยชีด
เอาหันหน้าไปทางอื่น
ปล่อยมัน
หันอยู่หันอยู่
พี่ไม่เอากันของเอากันของใส่กับหนูพี่ปล่อยก่อน
เอ้ย
เฮ้ยตา มุมนั้นไม่ดีเลยนะ
เอ้ย
อุ้ย
ว่าแล้ว
กูว่าแล้วว่าต้องมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้น
ไป
อ๋อ อ๋อ ฮะ
ไปด้วย stamina หมด stamina หมด stamina หมดไปด้วย แล้วก็
เอาเป็ดตัวนี้ไปด้วย เฮ้ยจืดจืดมาแล้ว ตาหายนี่ตลกเลยนะตลกจริงด้วย
ว้าวเนี่ยติดในกรอบเนี่ยแล้วมันเขาตามกันมา เขาจะขายเลยทันที
มือหนูหายอ่ะ
ไอ้ขอ
อย่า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  อย่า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 
อ่าไอ้บนรถเข็นก็เอามาเอาไปขายแล้วแหละพี่ก็เอาของมาขายเอาไว้ใส่ของเฉย
เนี่ย มิ้นดูไว้ใครที่พอจะฝากผีฝากใครได้ก็คือคนที่สอนมิ้นอยู่คนเดียวตอนนี้นี่แหละ
อ๋อ อยาก
หนูก็คิดว่าอย่างนั้น ไอ้น่ะ
อะไรน่ะ
ๆเหี้ยอะไรอ่ะ อุ้ยน่ากลัวมากเลย
เรียบร้อย ว้าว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 
พี่ เลือดกูเหลือ8
ได้นะคะ
แอบดูอะไรคะ
กดแท็บมันจะเป็นแมป แล้วพี่เห็นที่มันเป็นเหมือนเส้นปะที่มัน
100 คนเล่นหนึ่งคนสอน
นำทางเราปะ
อ่า
อันนั้นน่ะมันจะนำทางเราไปจุด
ตามาดูดิ100
หมาย
คนเล่นหนึ่งคนสอน
อืม
แตก
เออ
เพราะตัวเดียว
ทำไมมันเหลือหนึ่งคนอ่ะ เอ๊ะ
ใช่ไงทำไมมันเหลือหนึ่งคน
ตัวนี้ไม่ได้หลงใช่ไหม
แปลกนะ
ตัวนี้ตัวตึง
เอ๊ะ
อ๋อน้องชีเล่นมา1,000 ชั่วโมงแล้วปะเนี่ยรู้เรื่องสุดๆอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ระแบก
จริงของจริง
อึบซึบ อึบซึบ อึบซึบ
โอ้โห
อึบซึบ เอาละ
เหมือนเขาเล่นเกมเต็มที่อยู่คนเดียวเลยเฮีย
เสียงถอนหายใจ จะมีคนล่วงปะหลังจากที่ตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย ตรงเนี้ย
ต้องมีการชนกันเกิดขึ้น
โลโล
ตื่นตื่นตื่น
โล โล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 
ไหนพี่
มาแล้ว
อะไรอ่ะผมอยู่ที่ไหน
แม่งเอ้ ย
ว่าออกเดินออกไปจาก
ค่อยๆไปกันดีไหมหรือเราไปพร้อมกันได้
งานเนี่ยหนูแบ่ง
เฮ้ย เหี้ยอะไรอะไรอ่ะอีว
อย่าเล่นอย่าเล่น มีคนโดนแล้วหนึ่ง
มีคนเป็นศพแล้วหนึ่งนะ
ก็โดนแรงระเบิด
กูเป็นคนไม่เป็นคนเอาไปแล้วกัน
ตี พี่ตีหัน
เอาเธอให้รอดดีกว่าเรา
เดี๋ยว นะขอบคุณสำหรับเลือกครับอย่าเพิ่งอย่าต่อแถวกันไปทีละคนให้สุดทาง
หันหลังหันหลังให้หน่อย
ได้
เฮ้ย
เดี๋ยวจะเพิ่มไป
แล้วมึงวิ่งนั้น แบบนี้ล่วงคู่ได้เลยนะ
ใช่ถูก
อย่ากูขอละ
หนึ่งหน้ากระดาษ
อะไรก็ได้
เฮ้ยจะดูอยู่ตรงนี้หนูไปแอบไหนอะ อ้าอี
ใครมา
ไม้ ผีแอนนาเบล ไม่ใช่ไม้นี่ชี ชี้พี่เข้าไม่ได้
มานี่นี่นี่ฟันนี่ซ้ายมือซ้ายมือฟันซ้ายมือ
เข้าไม่ได้ดิ
ไปละมันเลือกตากูไปละ
นี่แหละแผนกู
มันเลือกตากูไปละ
เห็นรถมาเลยค่ะ รถอยู่ไหน
คันไหนคะ
คัน
เห็นรถมาเลยพี่ปอน
ตอนไหนครับ แล้วทำไมต้องหัวเราะคึกคิกคึกคิกด้วย
พูดได้ พูดได้เหรอ
กูเกลียดความแบบมองหน้ากันแล้วกูหัวเราะคุกคิกคุกคิก เฮ้ย โอ้ดวงกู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 
โอ้
ดวงกู อย่าบอกนะว่า ตื้อดื้อดื้อ ต้าพยายามที่จะมีชีวิต ตาดิ้นรนอยู่ที่นี่ มานาน
ฟังเนี่ย ฟังแบบสแกน
ไม่นะต้า
หรอ เฮ้ยตลก ชี้